สวัสดีครับ Thaicarp ฟาร์มจำหน่ายปลาคาร์พนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เร็วๆนี้นะครับ Thaicarp จะมีปลาชุดใหม่เข้ามาที่ฟาร์มครับเป็นปลาโคกุซันเก้จากสกายฟิชฟาร์มแล้วก็กำลังจะมีปลาโชวานครับจากอีซ่าคอยฟาร์มเข้ามาที่ Thaicarp พบกับปลาชุดใหม่ ทั้งปลาสายพลักโกซันเกะแล้วก็วาไรตี้ต่างๆแต่ในวันนี้จะเป็น EP ที่จะพาไปชมงานประกวดปลาคาร์ฟซึ่งเป็นงานใหญ่ของประเทศนั่นก็คืองาน TNPA ติดตามรับชมได้ครับ สวัสดีครับวันนี้พามาชมงานประกวดปลาคาร์ฟครับเป็นงานใหญ่ของปีนะครับงาน TNPA มาดูกันซิว่าปีนี้นะครับปลาตัวไหนจะได้เป็นปลาคาร์ฟที่สวยที่สุดในประเทศไทย วันนี้เป็นงานบรรยากาศงานวันแรกนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นของปลาที่จะเป็นปลา ไซส์เล็กเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีงานประกวดปลาเล็ก แต่ตอนนี้คิดว่าปลาที่เป็นปลาใหญ่น่าจะเอามาโชว์แล้วนะที่ได้รางวัล
เมื่อกี้นี้มูลค่า 485 บาท
มาโชว์
ใช่
Grand Champion อยู่ไหนเดินไปดูดิ
ไม่รู้
เขาจะเขียนไว้เลย เขาจะเขียนป้ายไว้เลยเขาย้ายปลามายัง เขาปิดอันนี้แล้วเขาปิดบางส่วน ปิดตะข่ายบางส่วน
แล้วทำไมเป็นบ่อเปล่าอ่ะ
ปลาก็ยังไม่ได้ย้ายมา ยังไม่ได้ย้ายปลาที่ได้รางวัลมา ตอนนี้ปลายังอยู่ในบ่อในนี้อยู่ นี่ มาเดี๋ยวไปดูปลาตามบ่อต่างๆดีกว่า เขากำลังเริ่มปิดฝาแล้วเราไปดูเท่าที่ดูได้ก่อน ก็นี่ไงปิดฝาบ่อนี่ไงครับนี่ไง เนี่ยปลาตัวเบลเลอร์เลยเห็นไหม แต่อย่างเงี้ยเรามองไม่เห็นปลาแล้วไง ครับครับ พี่เจ เขากำลังแพ็คปลาอยู่ โอ้ชิโร่สวยเนาะ ชิโร่สวยขัดชั่วเลย มองไม่เห็นปลาไปบ่อต่อไปดิ พา FC ดูหน่อย ปลาไหม โคกุ อ้วนตึ๊บเลย เช้านี้มาดูซุย ซุยต้นอุ๊บต้นเลย น่ารักไหม นี่ ซุยน่ารักเนาะ
นั้นเลยเราใจ
ครับ นี่มาดูส้มดำ ฮิอุสริ ตัวนี้เอาตัวนี้อาก้ามันจะบะหอมไม่หน่อย
มีเกล็ดอยู่
ใช่ครับ ไปเดินไปต่อแล้ว ย้อนไปอีกนิดหน่อย นี่อาซิกิตัวใหญ่
ผมอยากอ้วนให้ขาวและแดง ขาวทำไงวะน้ำเย็นเหรอ มันก็ต้องเป็น อาหารเหรอ มันน่าจะมาคู่กัน
เดี๋ยวเรารีบไปดูถ้างั้น อ่ะเราจะอดดูปุ๊บนี่ไงตัวนี้ไง ปลาคนอาเปล่า ตัวนี้น้องโชว์ ที่ได้ grand champion อ่ะ เสียดายไม่ได้ถ่ายชัดๆนี่ครับปลาตัวนี้ครับได้ตำแหน่ง grand champion ครับ น้องโชว์ครับ ปิดออกซิเจนให้แป๊บหนึ่งครับปิดออกซิเจนให้พ่อหน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะ ดูปลาแบบผ่านลอดตาข่ายไปเลย ขอชมความงามหน่อยครับปลาตัวที่ได้รางวัลใหญ่ที่สุดในงานนะครับนั่นก็คือ grand champion เป็นปลาที่สวยที่สุดในงานนะครับ สวยแล้วก็มีไซส์ใหญ่นะครับปลาตัวนี้ไซส์อยู่ที่90เซน โอ้ตัวจริงสวยมากๆหุ่น smooth มากเลยเนาะ ปลา90เซนแต่ว่าผิวแบบ ผิวเหมือนปลาเด็กเลยน้องโชว์สังเกตไหม ผิวเหมือนปลาเด็กเลย
สี่ตอน
เป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ โอฮากุ4ตอนถูกต้องครับน้องโชว่า สวัสดีครับเดี๋ยวพาจะนิ่มไหม นี่ สวยอ่ะโชว์ตัวจริงสวยมากเลย ไอตัวมาโรเต็งใช่ไหม แล้วก็มีตาติดแดงข้างหนึ่งด้วยนะเห็นไหมครับแต่เขาก็ได้รางวัลใหญ่นะครับนี่ไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นตำหนิเลยนะ บางคนแบบคิดว่าปลาแบบตาติดแดงนี้เป็นตำหนิเดี๋ยวนี้มันยุคนี้ไม่ใช่แล้วครับ ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้เขาเน้นแบบธรรมชาติ ใช่เมื่อก่อนเขาจะบอกปลาตาติดแดงนี้จะเป็นตำหนิแต่ทุกวันนี้ไม่สนใจแล้วครับเราดูแบบ องค์ประกอบรวมๆทั้งหมดเลยเนี่ยนะคุณภาพผิวเขาเห็นไหมหุ่น body เขาโครงสร้างเขา
สร้างเขาไว้
แล้วก็มาค่อยมาดู pattern ทีหลัง แล้วตัวนี้ก็เป็น pattern 4ตอนแล้วปลา4ตอนแล้วหุ่นอย่างนี้นี่ยากนะครับหายากมาก เจ้าของเลี้ยงดีมากเลยผิวนี่ขาวโจ๊ะเลย ชีพนี่คมบล็อกเลยนะครับ ขาวตั้งแต่ปากอ่ะสีขาวตั้งแต่ปากไปยันปลายหางแบบสีโทนเดียวกันหมดเลย แล้วคุณภาพแดงเห็นไหมครับแดงของเขาแต่ละตอนทั้ง4ตอนอ่ะมันจะเท่ากันหมดเลย ลองดูนะเห็นไหมตั้งแต่หัวเห็นไหมตรงไหล่ตรงกลางตัวไปที่หางเป็นสีโทนเดียวกันหมดเลย ไม่มีแบบกระด่างกระดำอะไรเงี้ยไหมครับเนี่ยเป็นปลาที่ ตัวนั้นไม่ใช่เกล็ดหลุดครับอันนั้นเขาเรียกว่าฟุกเกลินอันนั้นไม่ใช่เกล็ดหลุดครับ เนี่ยที่มันเป็นวาวๆที่หนูคิดว่ามันเป็นเกล็ดหลุดอ่ะมันไม่ได้หลุดนะมันไม่ใช่เกล็ดหลุดนะ โอเค น้องชมครับเปิดออกซิเจนได้เลยครับเราปิดไว้นานแล้วเดี๋ยวปลาเขาจะ หายใจไม่ออก โอเค โอเคเราไปดูปลาบ่อต่อไปกัน นี่ราง อันนี้เป็น ที่เขาจะให้รางวัล เนี่ยปลาตัวเนี้ย เจ้าของเขาจะได้ขึ้นถ้วย ใบใหญ่ๆใบนั้นอ่ะ ไปดูปลาต่อ ที่ตันโจตัวนี้ดูไปแล้วใช่ป่ะ ดูไปแล้ว โชว์ดูนี่ดิ ใหญ่ไหมไอ้จะอยู่กับปลานี่ใหญ่ไหม โอ้โห ใหญ่ไหมครับ ดูปลาดูปลาเดี๋ยวปลาไปหาแล้วดูก่อน เป็นภาพสวยๆเลยเนี่ยผู้ชม เกาะขอบบอดิก้มหน้าลงไปดิก้มหน้าลงไปเกาะขอบบอมือเกาะขอบบอไว้ จะโชว์ว่าปลามันตัวใหญ่ขนาดไหนไงแต่พอปิดน้ำแป๊บนึงปลาตัวนี้น่าจะเป็น silver fox ของคุณอาไพศาลนะ
เขาไม่ได้บอกเจ้าของ
ไม่บอกก็รู้ครับดูอย่างนี้ก็รู้แล้วครับ เคยไปเจอกันตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่น จนกลับมาที่นี่มาส่งประกวด ปลาคุณอาไพศาลนะครับมาจากไพศาลkoiฟาร์มแน่ๆ
ท่านไปยืนเนี่ยถ่ายรูปเทียบให้ดูท่านกับโซ่ไปยืน
<laughs>
เทียบให้ดู ท่านไปดูเลยไหม นี่นะผม ท่านยืน
หาดูยากครับปลาไซส์นี้ครับปลาไซส์เมตร มีถลอกตรงแก้มนิดหนึ่ง สวยมากครับ ดูอะไรกันครับสายพันธุ์อะไรครับเนี่ยสายพันธุ์อะไร สายพันธุ์อะไรครับน้องโชว์ฮะ
เหมือนวันโชว่า
สายพันธุ์โชว่าโอ้ย
short body เลยนะ
<laughs> ใช่ ออกแนวทรง short body ไปหน่อย ทรงสั้นใช่ไหม ชาวว่าดูออกเฮ้ยว่าเป็นปลา short body ก็น่ารักดีน่ารักดีมันจะสั้นๆหน่อย ก็ป้อมๆหน่อย มีแต่ปลาใหญ่ๆวันนี้สะใจนะมาดูใครมาดูมาเที่ยวนะครับเดี๋ยวมีพรุ่งนี้วันหนึ่งโอ้โหตัวนี้สวยมากเลย
แล้วพวกใหญ่ๆมันอันนี้
วันนี้อาจจะพาดูได้ไม่ทั่วทั้งหมดนะครับเพราะตอนนี้เขาปิด บ่อกันแล้วเราไปดูฝั่งนี้กันดีกว่า ดูเท่าที่ดูได้เนาะ โอ้โชว่าตัวนี้โชว่ามาดูดิโชว่าตัวนี้ก็สวย
แต่ว่ามันขาดตรงนี้ไปหน่อย
แต่ อาจจะบางๆไปนิดนึง
พวกสีแดงๆมัน
มันจะบางไปนิดนึง
น่าเอาไปเลี้ยง
<laughs> น่าไปยังชอบเหรอแม่เธอชอบแชมบอดี้เหรอ
ก็ชอบเหมือน
นี่ซันเก้กับคาราชิ
นี่หรอ แก้ถ้าแก้ถูกแล้วคาเลคิก็ถูก
สวยไหมครับ
สวยค่ะ มันจะออกแนวทองเลย
โอ้โหมัน ฟิตเท่ซันไอ โอ้แทบจะหลุดมาจากบ่อแล้ว คาราชิดื้อมากอ่ะ ตัวน้องคาราชิดื้อมากอ่ะ สวัสดีครับ อันนี้กี่ตอนนี่กี่ตอน
อันนี้เหรอครับ ก็3 ตอนนะครับ
เหรอ
เพราะว่าดูจาก
ดูเป็น3 ตอนใช่ไหม ตอนไหน1 2 3ใช่ไหมตอนนั้นยังไม่นับว่าเป็นตอนนะเขาเรียกว่าเป็นติ่งละ <laughs> ตอนก็ต้องแบบต้องข้ามเป็น ข้ามหลังอ่ะ
มันมีคนถาม
เฮ้ยชมมาดูตัวนี้นี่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 สวยสวยหาดูยาก ดูยาก
อันนี้เป็นอะไรนะครับ
สายพันธุ์ใช่ไหม เบนิคิโคคุริวนี่เป็นไงล่ะชื่อซะยาวเสียเลือกถูกปะเนี่ย
คิดว่าอันนี้ต้องได้รางวัลลำดับที่หนึ่ง
ได้ตัวนี้ได้รางวัลประจำอยู่แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้น่ารักอ๋อเจอประกวดประจำใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้นึกว่าประเทศซะอีกนะเนี่ยดูตรงลายตรงนี้
ไหนครับ สวยไหม
ประเทศ
นึกว่าประเทศเหมือนแผนที่อย่างงี้ใช่ไหม
นะ อันนี้เกือบ
นู่นไงเขาจะยกปลาแล้วเดี๋ยวไปถ่ายก่อนเขาจะยกแกนแชมเปี้ยนเลยเดี๋ยวพ่อไปถ่ายก่อนเจ้าของปลาคุณอาไพศาลจริงด้วย ปลาคุณอาจริงด้วย ขอโทษนะครับ
ขอจับปลาได้ไงเนี่ยยูขอ จับปลานะน่ะ
ปลาคุณอาจริงด้วย
ขอ
ได้ได้ได้
น้ำกำลังพอดีนะ สามคนเราเดินนี้แล้วไปตรงกลาง
ได้
ลงอยู่ตรงกลาง น้ำเยอะไหมน้ำเยอะไปน้ำเยอะไป
เรา
น้ำเยอะไปพี่กันปล่อยดิ
ยาวหน่อยยาว
นะครับตัวที่ได้แกรนด์แชมเปี้ยนกำลังจะถูกย้ายไปที่บ่อโชว์นะครับ เดี๋ยวตามไปดูที่บ่อโชว์ที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับเป็นปลาที่สวยที่สุดในงาน แล้วก็ใหญ่ด้วย90 เซนป้าเราไปดูปลาตัวอื่นกันต่อ เข้ามาถึงก็ได้ถ่ายไฮไลท์พอดีนะ <laughs> ครับ เราดูไปแล้วไม่ใช่เหรอ เสียงได้เหมือนเสียงน้องฟ้าเลยเมื่อกี้ เสียงหัวเราะนี่จำได้เลย พี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
มาเย็นเลยแล้ว
<laughs> ใช่ ไปรับลูกมาจากโรงเรียนไปเรียนพิเศษมาครับ
จำได้ว่าต้องรับเด็กเรียนพิเศษ
ใช่ใช่ครับ ไหนอะซุ้มอยู่ตรงไหน ไฮนิปอน โอเค เดี๋ยวตามไปครับ เดี๋ยวตามไป ดูปลาก่อน โชว์นี้กี่ตอนมาดูดิ วันนี้ พาคุณแม่เขามาเที่ยวด้วย
อันนี้เหรอ อันนี้เหมือนปลาชนิดหนึ่งเลยอะครับ
ชนิดเลย เนี่ยตัวนี้สังเกตไหมครับ ต้องโชว์ สีตรงนั้นเขามันจะเฟดไปหน่อย มันจะด่างๆไปหน่อยเห็นไหม มันจะอย่างเงี้ยสีมันจะไม่เสมอ ถ้าอย่างเงี้ยเราจะโดนตัดคะแนนเวลาส่งประกวด
อันนี้ หนึ่งสองสามไอ้นี้มีสามตอน
สี่ตอนหรือเปล่า
ไม่สามตอน
มาดูเต็งสามตอน
เพราะว่ามี ตรงนั้นไม่ใช่อยู่ตรงนี้
เหรอ ใช่ใช่นี่เรียกว่าตอนได้เพราะมันข้ามมาครับ มันข้ามมาอย่างนี้เรียกว่าสี่ตอนได้ ปลาแข็งแรงนะเนี่ยสีตัวนี้มันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ สีมันจะไม่ สีมันแบบเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่เสมอ
เฮ้ย พ่อจับน้ำด้วย
ก็สวยแล้วจับน้ำเอาไปเลยสวยแล้ว
เกี่ยว
สวยแล้วปล่อยไม่จับน้ำสวยแล้ว
จับ
โอ้โหน่ารักจังเลย ใช่ใช่ใช่
อันนี้มีสามตอน
อันนั้นแหละใช่
สามตอนเพราะนับหนึ่งสอง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับสามตอน
เฮ้ยมันมาหาผมด้วย
<laughs>
ที่ผมชี้อ่ะ
หัวเขาจะด่างๆมาเห็นปะ
ดู
อย่างนี้เราก็จะโดนตัดคะแนน
ไหนอะครับหัวดังด่า
ถ้าเกิดมีคู่แข่งที่เนี้ยบกว่าเราก็จะแพ้ ในการประกวดปลาใหญ่อะเขาจะดูหุ่นเลยดูหุ่น แล้วก็ดูคุณภาพสี
คุณภาพสีไอ้ตรง158
เนี่ยอย่างนี้หุ่นดีไหม
หุ่นเหรอไม่ผมไม่เลือกตัวนี้
เหรอไม่เลยทำไมไม่เลือกตัวนี้
ไม่ชอบ มันดูเละ เละแล้วก็แปลก
ตัวนี้เขาลงไซส์75เซนก็คือปลาที่ความยาวไม่เกิน75เซนอ่ะเขาจะแข่งใน75เซนไงแต่ตัว grand champion เมื่อกี้เขานู่นเขาทะลุ oversize
ก็สวยอยู่
คือทะลุไซส์80ไปแล้ว
อันนี้ก็สวยอยู่นะ
สวยใช่ไหมครับ
จะได้รางวัลเล็กตรงนั้น
ปลาตัวนี้ pattern สวยนะ หุ่นก็น่ารักด้วย
แล้วเราส่งประกวดมาไหมแบบนี้
แต่ปีนี้เราไม่ได้ส่งประกวดครับปีนี้ปลาเราไม่พร้อมพ่อก็เลยไม่ส่ง โชว์มาดูโชว์ว่าดิ
นี่ ถ้าทำไมปลานี้มันดู <coughs> คือวันนี้มี
ไม่เอียงหรอกมันก็ อยู่ตัวเดียวมันก็เหงาเหงาจริงๆมันต้องมีเพื่อนตัวนึงแสดงว่าเพื่อนไม่ได้มาด้วย
แสดงว่ามันเป็นเพื่อนกัน
อันจริงๆแล้วบ่อนี้เขาลงไว้2ตัวนะ แต่พอมาถึงวันงานอ่ะมันจะมีเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แต่แล้วแต่ ปลาตัวนี้เคยได้รางวัลใหญ่มานะถ้าจำไม่ผิดอ่ะชว่าตัวเนี้ยหรือเปล่า โอ้ฮากุ บอยจะทางนี้ดูเงาๆมากเลยอะนะ นี่น้องโชว์มาดูนี่ปลาตัวเนี้ย สู้ปลาตัวเนี้ยใหญ่เห็นไหมใหญ่เหมือนกันเห็นไหม
โอ้
ใหญ่90เซนกับเหมือนไอตัวที่ได้ Grand Champion เมื่อกี้ แต่ปลาตัวนี้แพ้ตัว Grand Champion ตรงไหนลองดูดิแพ้ตรงไหน
ตรงข้างหน้าครับ
ไหนไปปิดออกซิเจนดิดูชัดๆดิดูดิว่าแพ้ตรงไหนใหญ่เหมือนกันอ้วนกว่าด้วย ใหญ่พอๆกันนะแต่ว่าอ้วนกว่า
โลกนี้ มันทำอะไรไม่ได้
พอแล้วโอเคแล้วครับพอแล้ว ทีนี้มาดูปลามาดูปลา เห็นไหมฟึบเราลอดตาข่ายดูกันนะครับปลาตัวนี้แพ้ปลาตัวนั้นยังไง
เพราะว่าข้างหน้าครับข้างหน้ามันดูเละ
ข้างหน้าไหน สีเรื่องของสีใช่ไหม
ใช่ มันดูเละ
หลายอย่างนะ
มาก แล้วก็ตรงสีข้างตรงกลางอะครับมันจะไม่มีสีมากเท่าไหร่
สีไม่เสมอใช่ไหม
ใช่
สีเป็นด่างๆใช่ไหมสีไม่เสมอทั้งตัวเหมือนปลาตัวนั้นใช่ไหม
ไม่แล้วก็เพิ่มอีกคือสีเละมาก
สีเละคือยังไงอ่ะ ก็เนี่ยสีไม่เสมอทั้งตัวสีไม่เสมออ่ะเฉดสีเขาแบบ แดงแดงมากแดงน้อยแดงมากแดงน้อยไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ใช่ไหมตัวเมื่อกี้เขาแบบเนี้ยบเลยนะปลาตัวนั้นอ่ะ
แล้วก็ออกเหลือส้มๆนิดหน่อย
แต่ปลาตัวเนี้ยอ้วนหุ่นสวยมากนะบอกให้หุ่นแบบหุ่นสวยกว่าตัวเมื่อกี้อีก
แต่ว่ามีผลขาดผลเสียเยอะมากใช่ไหม
แต่ว่าปลาตัวเนี้ยผิวเขาจะเหมือนปลาที่แบบว่าอายุเยอะแล้ว นะครับปลาตัวเนี้ยมีอายุค่อนข้างเยอะแล้ว
โอ้
ซึ่งก็เลยทำให้ คุณภาพ ผิวเขาสู้ปลาตัวนั้นไม่ได้ นะครับ
เหมือนกับคนแก่
แต่ว่าต้องมีหลายๆคะแนนรวมกันครับไม่ใช่แค่ใหญ่อย่างเดียวใหญ่อย่างเดียว ก็สู้เขาไม่ได้ ใหญ่ต้องสวยด้วย
อันนั้นเขายังเป็นรวมอยู่เลย แบบ
ปลาตัวนั้นปลาตัวที่ได้แกรนใช่ไหมไม่หนุ่มหรอกนะก็อายุหลายปีแล้วกว่าจะโตได้ถึงขนาดนั้น ถ้าเดาไม่ผิดพ่อคิดว่าน่าจะเป็นปลาของซาไกนะแต่เดี๋ยวข้อมูลยังไงเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีนึงครับสำหรับตัว Grand Champion นะคือผมเดินเข้ามาในงานโดยที่ไม่รู้นะ เห็นแต่เขาบอกว่า Grand Champion คือบ่อนั้นก็เลยเดิน ไปดูไปเจอโดยบังเอิญนะครับเป็นโคกุมาโรเตง
พ่อเคยได้แคนแชมเปี้ยนด้วยใช่ไหมครับ
4 ตอน ของพ่อไม่ได้ Grand Champion ครับได้แค่แบบรางวัลแบบ รางวัลที่เขาเรียกว่ารางวัล Adult Champion
รางวัลภาคหนึ่งใช่ไหมครับ
คาราชิตัวที่ดื้อๆเมื่อกี้ที่เราดูไปใช่ไหม
ใช่แต่ว่า
ปลาที่เราไปลองไปดูปลาที่มันไซส์เล็กลงมาหน่อยทางฝั่งนู้น
ใช่ผมชอบตัวนี้มันน่ารัก
<laughs> เจอกับแม่เธอชอบตัวนี้ใช่ไหม
ทำไมมันลงประกวดได้ไง
ลงได้ครับเราก็ไม่ได้ห้ามนะครับ
ผมอยากลงประกวด
มันก็ยังอยู่ในไซส์ไงไซส์85เนี่ย
อยากลงประกวด
เราไม่มีปลาใหญ่ขนาดนี้ปลาใหญ่ขนาดนี้เราเป็นปลาสีเดียว ดูปลาไปดูปลาบ่อเล็กแล้ว ปลาบ่อเล็กเขายังไม่ได้ปิดฝายังจะได้ดูปลานิดนึง อันนี้จะเป็นไซส์ย่อมๆลงมา65บู โชวะ นี่อะไรครับ ตันโจกับโคฮากุ3ตอน
อันนี้ไม่สวยค่ะ เป็นพวกไซส์
ไม่สวยได้ไงยังไม่เห็นเลยยังมองไม่เห็นเลย
ไหน
ยังมองไม่เห็นปลาเลย เนี่ยโคกู3ตอนเห็นไหม นี่ดูเธอดูตันโจเขากลมดิ๊ก เห็นไหม
อันนี้สามตอน เหมือนตรงนั้นเลย สามตอนครับอันนี้กี่ตอนเหรอครับ
3ตอนเนี่ยครับ
ไม่ใช่
อันนั้นไม่เรียกว่าตอนเด็กมันเขาเรียกว่าตันโจไง เป็นมารุเต็งไง หัวกลมๆแบบไม่เรียกว่าตอนเลยครับอ่ะเปิดออกซิเจนให้เขาครับ ตัวบอลนี้มีปลาแปลกตัวหนึ่ง
ทรงเปิด อะไร
มาโชว์ปิดออกซิเจนบ่อนี้ด้วยครับดูปลาตัวนี้หน่อยคุจะกูหรือเปล่าหรืออะไร เดี๋ยวคินโชว่ามองไม่เห็น
ไหน มันเรียกตัวอะไร
นี่ปลาแปลกหายากนี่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 
แล้วตัวนี้ก็ปลาแปะ
มัจจุบะ
อันนี้ปลาไม่ใช่แปะ
ซันอันนี้เหรอซันเก้ธรรมดาครับนี่หายากนะหาดูยากเนี่ย
อันนี้ต้องได้รางวัลอันดับที่สองนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าได้รางวัลหรือเปล่า
ทำบอดี้แล้ว
เปิดออกซิเจนให้เขาครับเราดูปลาบ่อต่อไปส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีปลาเล็กประกวดตรงนู้น แต่ว่าคงไม่ได้มาครับดูละ คงแค่วันนี้แหละวันเดียวที่เรามา ขาวจ้วเลย
รอบนี้ตัวเล็ก
โชวะ
ก็
โชวะนี่สายพันธุ์อะไร
อันนี้เหรอ
ตัวเงาเงาที่เป็นเกล็ดตาข่าย เงาเงาแล้วมี pattern คุจกุ คุจกุเป็นปลาผิวเงาพวกปลาผิวเงาเนี่ยต้องโดนแดดนะ ถ้าเลี้ยงในบ่อในร่มในสีเนี่ยจะซีดแล้วก็ผิวจะไม่เงา
แล้วทำไมหรอ
ปลาพวกนี้ต้องโดนแดด โอ้นี่โคกุล้วนๆเลย โชว์มีอาสกิให้ดูด้วย เห็นไหม
อาสกิคืออะไร
ตัวนู้นนะครับอาสกิ
ไม่รู้ มาดู ที่เรา
ไหนครับ เดี๋ยวไปบอกต่อไปครับเดี๋ยวมันจะไม่หมด เดี๋ยวแบตพ่อจะหมดก่อนตอนนี้ ปลาดูไม่หมดแบตจะหมดก่อนละ วันนี้เรามาแบบเร่งด่วน ดูแบบคร่าวๆ พี่แบมอยู่นู่นพี่แบม เห็นไหม
ไปหาพี่แบบ
มันเป็นสวัสดีพี่แบมหน่อยไหม เราดูปลาก่อนครับดูปลาทั้งหมดก่อน หาพี่แบมแบม
รอบนี้ผมขอไม่ไปสวยอะไรแบบนี้
แล้วก็เดี๋ยวไปหาพี่เอกับไปหา ลุงเคนด้วย ไปสวัสดีลุงเคนก่อน
บอกว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
นี่โชว์มาดูนี่ของแปลก น้องมังคุดน้องมังคุด เป็นไงล่ะ
อันนี้เป็นสามตอนครับ
สีเป็นไง มันจะมีสีดำๆอยู่บน เกล็ดสีแดงใช่ไหม
เป็นสีดำผสมกับสีม่วงอ่อน
สีม่วงเหรอออกมาเป็นสีอะไร
สี
สีเหมือนสีเปลือกมังคุดไหม
เหมือนกับเราระบายครับสีดำ
เขาเรียกว่าโคโรโมะ โคโรโมะมันก็จะมีอีกสองแบบเลยนะมี บูโดกับไอโคโรโมะตัวนี้เป็นบูโด บูโดก็คือดำจะเต็มทั้งเกล็ดเลย แต่ถ้าไอมันจะมีแบบไอมันจะไม่เต็มเกล็ด
อันนี้เป็นสาม อันนี้สามตอน
สามตอนสวยนะ
แล้วอีกอันหนึ่งก็
หายากครับ อีกนึงเป็นโคอีกตัวนั้นเป็นโคกุกินลิน
อันนี้ก็สามตอน อันนี้ก็สามตอน
ใช่ใช่ครับ ชว่าตัวนี้สวยจังเลยเห็นแบบๆเห็นผ่านจากตะข่ายมันเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ เนาะ เห็นน้ำดูดิ โชว์ดูดิในรูปเขาอะโชว์ตัวนี้ดูในรูปเห็นไหมในรูปตอนแรกดำตอนนี้มันยังไม่มานะเห็นไหมมันจะเป็นดำแบบเหมือนเป็นดำแบบ คาเกะซูมิมังกรเดี๋ยวนี่มันดำมาเห็นไหมแต่ในตัวจริงของเขาดำมันมาแล้วขอดูหน่อยดิ
อ๋อเริ่มดำแล้ว
ชัดๆหน่อย ขอดูเป็นกรณีศึกษาหน่อย น้องโชว์ดูในรูปเขาตอนแรกเขายังไม่ดำใช่ไหม
ใช่เหรอ
แต่ตอนนี้เขาดำสวยเลยเห็นไหม
เพราะว่าเขาทำให้มันสวย
มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติครับไปที่ตัวเขาเอง
ใช่
เรื่องของระยะเวลา เรื่องของอาหารของน้ำแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็ต้องมาจาก สายพันธุ์เขาครับ น้องโชว์อย่าโดนไอ้นี่เดี๋ยวน้ำกระเพื่อม เนี่ยสวยนะ ดำเมี่ยมเลย ดูตอนที่อยู่ในรูปเลยสวยไหมดูตอนนั้นอาจจะดูแบบเอ๊ะป่าอะไรนะใช่ไหม
มันคือปลาเป็ด
ดูแบบเอ๊ะมันจะเพราะบางคนมือใหม่บางคนไม่เข้าใจคิดว่าเห็นดำอย่างนั้นแล้วมันจะไม่ขึ้นไง พอขึ้นมาสวยมากเลยนะ สวยมากสวยมากๆดำแบบดำเงาเลยนะ ไซส์อะไรอ่ะ15เหรอ สวยนะ แต่น่าจะเป็นตัวผู้อ่ะ เนี่ยสวยไหมต้องโชว์ดูดิดูนี่มาละว่ายมาละ เห็นดำไหมดำฝั่งนี้นะดำเม็ดนี้นะดำก้อนนี้นะ มาดูในนี้ใหม่ มาดูในรูปใหม่ แน่ตอนเขาตอนที่เขาแบบดำยังไม่พร้อม โอเคน้องโชว์เปิดออกเซียน แล้วก็
สวยนะ
สวยนะ อันนี้คือเสน่ห์ของปลาสายพันธุ์โชวะ
น้ำเกือบจะเน่าแล้วก็มีคนมาให้
ตัวนี้มีความพิเศษโชว์ ไปออกซิเจนดูดิ ตัวนี้มีความพิเศษยังไง เป็นปลาอะไร
มันหนังใช่
ปลาหนังใช่ ปลาดอยปลาหนังปลาดอยสุ
อัน นี้น่าจะได้รางวัลที่สาม
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เพราะว่ามันผอมไปหน่อยแต่เขาก็น่าจะส่งลงประเภทปลาตัวผู้ครับมันเป็นปลาตัวผู้อ่ะทั้งสองตัวแหละ
อันนี้มันสวยเพราะว่ามีตรงเนี้ยมีเกล็ด
แต่
ไม่ใช่เกล็ดมันเป็นสี
มันก็เกือบจะสวยอยู่มันแต่คุณภาพมันยังมี
ดำดำเล็ก
แดงตอนนั้นเห็นไหมมันหายไปเห็นไหม
ๆใช่
แล้ว body มันยังไม่ค่อยดูนี่เท่าไหร่ท้องมันจะป่องๆยังไม่รู้
คุณทำดี ให้แมทเลย
ไปเอาเปิดออกซิเจนให้เขาด้วยครับ
แมท
เดี๋ยวปลาเขาตายนะ โอ้โหขาวจั๊วเลยโชว่าตัวเนี้ย ผิวดีมากอ่ะปลาเนี่ยเหอะ
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ได้สิลูกขาวจั๊วเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ขาวตัว
ขาวมาก
แต่ว่าสีมันไม่ได้ สี
โอ้ขาวได้ขนาดนี้ต้องเป็นปลาที่เลี้ยงแบบอยู่ใน chiller แล้ว
เดี๋ยวพอ แต่ว่าสีมันเช็คไม่ได้สี
สีไม่แดงเข้มเหรอ
ใช่
โชวะแบบนี้เขาเรียกว่าสไตล์คินไดโชวะนะครับเห็นไหมขาวจะเยอะกว่าขาวจะเยอะกว่าดำแล้วก็แดงเห็นไหมพื้นที่ขาวจะเปิดเยอะ
อันนี้เขานิยมกันไหม
อย่างที่เราดูเมื่อกี้ไอตัวที่อยู่บ่อนั้นน่ะคือ คลาสสิกโชวะคือแบบโชวะแบบในสมัยแบบ ดั้งเดิมอ่ะโชวะแบบดั้งเดิมแบบ
นี่โชว์ว่าแบบดั้งเดิม
มันจะดำอันนี้คือโชวะรุ่นใหม่อันนี้เป็น modern โชวะแล้ว สวยนะ
อันนั้นคือโชว์ว่าแบบดั้งเดิม
ใช่อันนั้นโชวะดั้งเดิมอันนี้คือโชวะรุ่นใหม่จะเป็นแบบเนี้ย เรียกว่าคินได
อันนี้เหมือนเกาหลีเลย
<laughs> เหมือนเกาหลี อ่ะ บูธอความาสเตอร์อยู่ตรงไหนครับ เห็นไหม บูธอความาสเตอร์นะ ผู้ช่วยเห็นไหมบูธอความาสเตอร์
ไม่เจอ ของบักเกอร์
นู่นนะไปถ่ายหน่อยดิ ไปถ่ายหน่อยไปถ่ายหน่อยเร็ว ก็เป็นบรรยากาศภายในงานนะครับ ของวันแรกงาน TNPA 2025 ใช่ไหมน้องโชว์ปีนี้ 2025 ใช่ไหมครับ
มีปลาอยู่
นี่พี่เขาน่าจะขายอุปกรณ์อะไรเครื่องกรองน้ำป่ะ
ไหน
นี่ครับ เช่นเคยครับอความาสเตอร์อาหารที่ไทยคาร์ฟเลือกใช้ครับ ก็ ใช้ปลาที่ฟาร์มครับกินอาหารจากอความาสเตอร์ทุกตัวครับ แล้วก็นะบูธ พี่
นะครับแต่ว่าข้อดีของเขาคือ
เขามีอาหารใหม่มาขายด้วยไปถ่ายเขาหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตแนะนำไฮซิลนะคะไฮซิล21ไทยแลนด์ตอนนี้พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะติดตามได้ในเพจ
อ่าฮะ
Facebook ไฮซิล21ไทยแลนด์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสูตรแนะนำของเราเลยเร่งโตนะคะสำหรับใครที่ชอบประกวดปลานะคะ สูตรนี้แนะนำเลยนะคะ ส่วนสูตรนี้เป็นสูตรเร่งสีค่ะ เราเพิ่งนำเข้ามาในไทยเป็นเจ้าแรกเลยนะคะอันนี้ต้องลองเลยนะคะ
เจ้าแรกเลยนะสุดยอด
และนี่ก็จะเป็นสำหรับเม็ดโจมลูกค้า บ้านไหนเร่งโตเม็ดโจมนี่อันนี้ก็คือแนะนำคือเป็นสูตรเดียวกันแต่คือเป็นเม็ดลอยกับเม็ดจมและอันนี้ค่ะเป็น
ครับ
sweet potato ก็คือ เป็นเหมือน daily use ใช้ได้ทุกวันเลย ยังไงก็ฝากไฮซิลไทยแลนด์ด้วยนะคะ
ครับ ปลาตัวผู้นะครับ
93 เซน
93 เซน ซาไกนะครับ น้องโชว์นี่
ไม่ใช่ซาไก
เอาเหรอครับไม่ใช่ซาไกเหรอครับ
ริวกิแมริตะ
อ๋อ โอ้ขาวจั๊วเลยอะ เป็นปลาตัวผู้ที่ขาวมากครับ ตัวปลาตัวนี้นะครับได้ตำแหน่ง อะไรนะคุณเอ๋
Superior Male Champion
โอ้โห นำเข้าโดยไทยนิปปอน
ใช่
วันนี้พามาชมบรรยากาศประมาณนี้ครับในงานครับ เดี๋ยวจะไม่ได้เห็นหน้าตาแม่เลี้ยง ผู้ที่ให้ความสนับสนุนนะครับตลอดมาครับ เอโคย
อันนี้ทำงานได้แล้วนะ รู้ว่าต้องเปิดห้องรู้ว่าต้องปิดห้องทำงานได้
ใช่ครับ
สุดยอดเลยนะ
เดี๋ยวเอาไปฝากไว้ที่ไทยนิปปอน
ได้เลยฝึกงานสัก 3 เดือน
สักเดือนหนึ่งนะ 3 เดือน
ขอสัก 3 เดือน
ไปไหมโชว์ไม่ต้องไปบวชละ
อันนี้ไหมคะ
ไปอยู่ไทยนิปปอนแทน
ล้างกอง1 เดือนพักการ1 เดือน ขายอีก1 เดือน
<laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมีงาน ที่เป็นประกวดปลาเล็กแล้วก็รับรางวัล ที่บนเวทีแห่งนี้ครับ สำหรับวันนี้คงขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ